TouchMatching.
โดนปฏิเสธสินเชื่ออีกแล้ว หรือคุณกำลังพลาดหนึ่งในสามสิบข้อนี้ อี พี ที่สี่ เอกสารไม่ครบ กู้ไม่ผ่าน รวมห้าพลาดที่เกิดบ่อย จะกู้บ้านทั้งที เตรียมเอกสารครบแล้ว แน่ใจหรือยังครับ เพราะหลายคนพลาดตรงจุดเล็กๆ ที่คิดว่าไม่สำคัญ แต่ทำให้ธนาคารปฏิเสธแบบไม่บอกเหตุผล อี พี นี้ รวมห้าข้อพลาดเรื่องเอกสารที่เจอบ่อยที่สุดในการยื่นกู้จริง ดูจบแล้ว คุณจะรู้เลยว่าต้องแก้ตรงไหน เพิ่มอะไร เพื่อให้เอกสารน่าเชื่อถือก่อนยื่นกู้บ้าน อย่าข้ามคลิปนี้นะครับ มันอาจช่วยคุณผ่านได้ทันทีเลย สิบหก เอกสารไม่ตรง เอกสารไม่ตรงคือภาวะที่เอกสารประกอบการขอสินเชื่อมีข้อมูลไม่สอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน ที่อยู่ เงินเดือน รายได้ หรือข้อมูลอื่น เมื่อเทียบกันระหว่างเอกสารแล้วพบว่ามีรายละเอียดไม่เหมือนกัน ไม่สามารถจับคู่กันได้ชัดเจน ทำให้เจ้าหน้าที่สินเชื่อไม่มั่นใจว่าข้อมูลเป็นของบุคคลเดียวกันจริง ไม่สามารถประเมินสถานะทางการเงินได้ชัดเจนธนาคารจึงปฏิเสธสินเชื่อ ไม่ต้องรอผลการวิเคราะห์ DSR หรือเครดิตบูโร เพราะหากธนาคารไม่ตรงตั้งแต่ต้น ถือว่าไม่ผ่านขั้นพื้นฐานทันที ความไม่ตรงอาจเกิดจากเอกสารราชการ เช่น บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน มีชื่อสะกดต่างกัน มีชื่อเล่นใส่แทนชื่อจริง เอกสารแสดงรายได้ ระบุเงินเดือนไม่ตรงกับสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน บัญชีธนาคารที่ใช้ยื่นสเตทเมนต์ไม่ตรงกับชื่อเจ้าของ มีหลายบัญชี แต่ข้อมูลรายได้ไม่สัมพันธ์กัน เอกสารทางภาษี หรือเอกสารการค้าอาจขัดแย้งกับข้อมูลอื่น รายได้ในแบบเสียภาษีไม่ตรงกับรายได้ที่ยื่นผ่านธนาคาร ข้อมูลในเอกสารจดทะเบียนพาณิชย์ไม่สอดคล้องกับกิจการที่ผู้กู้ยื่นแสดง สาเหตุที่เอกสารไม่ตรงทำให้กู้ไม่ผ่าน เพราะธนาคารต้องมั่นใจว่าข้อมูลทุกชุดสะท้อนสถานะจริงของผู้ขอกู้ ทั้งในแง่ของรายได้ อาชีพ ความสามารถในการชำระหนี้ และข้อมูลส่วนบุคคล หากมีช่องโหว่หรือข้อสงสัยว่า ข้อมูลอาจไม่ใช่ของบุคคลคนเดียวกันจริง หรือมีความพยายามปรับแต่งข้อมูลเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ ธนาคารจะถือว่ามีความเสี่ยงสูงต่อการปล่อยสินเชื่อทันที ไม่ว่าผู้ขอกู้จะมีเครดิตดี หรือมีรายได้มากเพียงใด เพราะการให้สินเชื่อคือการปล่อยเงินจำนวนมาก โดยอิงความถูกต้องและความโปร่งใสของข้อมูลเป็นหลัก กรณีเอกสารไม่ตรง เป็นข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดในการขอสินเชื่อ โดยเฉพาะผู้กู้ที่เตรียมเอกสารเอง หรือใช้เอกสารจากหลายแหล่ง โดยไม่ตรวจสอบความสอดคล้อง ชื่อบนหนังสือรับรองเงินเดือน ใช้ชื่อเล่นหรือชื่อกลาง ที่ไม่ตรงกับชื่อในบัตรประชาชน statement ที่ยื่นมาจากบัญชี ที่ไม่เคยใช้รับเงินเดือน ทำให้ยอดเงินเข้าไม่สัมพันธ์กับสลิปเงินเดือน เอกสารลักษณะนี้ดูเหมือนไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในสายตาผู้กู้ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่สินเชื่อ คือจุดที่ต้องหยุดพิจารณาทันที เพราะเป็นช่องโหว่ที่เสี่ยงต่อการถูกปฏิเสธสินเชื่อในขั้นตอนต้น เอกสารไม่ตรงสามารถแก้ไขได้ หากตรวจพบก่อนยื่นกู้ ควรเริ่มจากการตรวจสอบเอกสารทุกฉบับ ให้มีข้อมูลตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบชื่อ นามสกุล ต้องตรงทั้งในบัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน เอกสารรายได้และบัญชีธนาคาร หากชื่อสะกดต่างกัน แม้เพียงตัวเดียว ควรแก้ไขให้ตรงกันก่อน หากมีหลายแหล่งรายได้ ต้องแนบ statement หรือเอกสารประกอบให้ชัดเจน ว่ารายได้นั้นเข้าบัญชีใด ย้อนหลังกี่เดือน ต้องสัมพันธ์กับยอดเงินเดือน หรือยอดขายที่ระบุในเอกสารอื่น อย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพ ผู้กู้มีชื่อในบัตรประชาชนว่าวลังคณาพิชิตธรรม ในทะเบียนบ้านสะกดว่าวลังคณาพิชิตธรรม หนังสือรับรองเงินเดือนสะกดว่าวลางพิชิตธรรม พอแนบเอกสารทั้งหมดพร้อมกัน แม้จะเป็นคนเดียวกันจริง แต่ธนาคารไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ว่าข้อมูลทั้งหมดเป็นของบุคคลเดียวกันจริงหรือไม่ ต้องใช้เวลาตรวจสอบซ้ำ ส่งเรื่องกลับมาให้แก้ไข หรือหากเอกสารอื่นมีข้อผิดพลาดซ้ำซ้อน ธนาคารจะปฏิเสธทันที เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงด้านการตรวจสอบในอนาคต แม้ว่าผู้กู้จะมีรายได้เพียงพอ และไม่มีหนี้สินใดเลยก็ตาม จากทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าเอกสารไม่ตรงอาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ในกระบวนการยื่นสินเชื่อคือความผิดพลาดพื้นฐานที่มีผลให้กู้ไม่ผ่านอย่างแน่นอน เพราะธนาคารใช้ความถูกต้องของเอกสารเป็นเกณฑ์ตัดสิน ตั้งแต่ขั้นแรกของการพิจารณา การเตรียมเอกสารอย่างรอบคอบ จัดชุดเอกสารให้ชัดเจน ตรวจสอบข้อมูลให้ตรงกันในทุกเอกสาร ยืนยันกับต้นทางทุกแห่งก่อนยื่นกู้จริง คือสิ่งที่ผู้กู้ทุกคนควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ก่อนคิดถึงรายได้ เครดิต หรือหลักทรัพย์ เพื่อให้โอกาสการอนุมัติสินเชื่อบ้านอยู่ในมือของเราจริงๆ ตั้งแต่วันแรกที่ยื่นเอกสารเข้าสู่ระบบธนาคาร สิบเจ็ด เงินเข้าแต่ไม่มีรายการ เงินเข้าแต่ไม่มีรายการ คือภาวะที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีจริงในแต่ละเดือน แต่ในรายการเดินบัญชีหรือ statement ที่ขอจากธนาคาร กลับไม่ปรากฏชื่อผู้โอน หรือไม่แสดงรายละเอียดต้นทางของเงินนั้นเลย เช่น ขึ้นเพียงว่าโอนเงินสด รับฝากเงินสด โอนผ่านตู้ ซึ่งไม่มีหลักฐานว่าเงินนั้นมาจากรายได้จริงหรือไม่ มาจากลูกค้า นายจ้าง หรือเพื่อนฝูง โอนคืน หรือเพียงเงินหมุนผ่านบัญชีชั่วคราว ธนาคารจึงไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ประกอบการพิจารณาความสามารถในการชำระหนี้ได้ เพราะขาดความชัดเจน เรื่องแหล่งที่มาของรายได้ และไม่มีหลักฐานสนับสนุนว่าเป็นรายได้ที่สม่ำเสมอและเชื่อถือได้ ในกระบวนการปล่อยสินเชื่อบ้าน statement หรือรายการเดินบัญชีธนาคาร คือหนึ่งในเอกสารสำคัญที่สุดที่ใช้ในการประเมินความสามารถของผู้กู้ โดยเฉพาะกลุ่มผู้กู้ที่ไม่มีสลิปเงินเดือน หรือทำอาชีพอิสระ เจ้าของกิจการขนาดเล็ก หรือฟรีแลนซ์ ธนาคารจะใช้วิธีตรวจสอบเงินเข้าบัญชี แทนการดูจากสลิปเงินเดือน เพื่อดูว่าผู้กู้มีรายได้เข้าเป็นประจำหรือไม่ แต่หากเงินเข้าทุกเดือน แต่ไม่มีชื่อหรือหลักฐานว่าเงินมาจากใคร ระบบวิเคราะห์ของธนาคารจะไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นรายได้จริง หรือเป็นเงินหมุน หรือเงินจากแหล่งอื่นที่ไม่สม่ำเสมอ เช่นการโอนจากเพื่อน หรือแม้แต่จากบัญชีของตัวเองอีกบัญชีหนึ่ง เพื่อให้ดูเหมือนมีรายได้ ธนาคารจึงมีแนวโน้มที่ชัดเจนว่ารายการเงินเข้าที่ไม่แสดงชื่อผู้โอน หรือไม่แสดงแหล่งที่มา จะถูกนับเป็นเงินที่วิเคราะห์ไม่ได้ หรือไม่น่าเชื่อถือ ซึ่งส่งผลให้รายได้ของผู้กู้ในสายตาธนาคารหายไปทันที แม้จะมีเงินโอนเข้าเดือนละ สามหมื่น บาท ตลอด หก เดือน หากเงินนั้นไม่มีข้อมูลว่าโอนมาจากนายจ้าง ลูกค้า หรือธุรกิจที่ชัดเจน ธนาคารจะไม่นำยอดเหล่านั้นไปคำนวณวงเงินกู้ เพราะกลัวว่ารายได้ไม่มั่นคงในอนาคต ปัญหานี้พบบ่อยในผู้กู้ที่ทำธุรกิจเงินสด รับเงินจากลูกค้าแล้ว ฝากเข้าบัญชีเอง หรือได้รับเงินผ่านช่องทางที่ไม่ระบุตัวผู้โอน เช่น เคาน์เตอร์เซอร์วิส ตู้ฝากเงิน หรือโอนจากบัญชีที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้อย่างชัดเจน คนกลุ่มนี้จะรู้สึกว่าตนมีรายได้เข้าแน่นอน โอนเงินเข้าบัญชีทุกเดือน มีเงินให้เห็นตลอด แต่เมื่อกู้ ธนาคารดู statement แล้ว ไม่สามารถใช้ข้อมูลนั้นประกอบการวิเคราะห์ได้ จึงปฏิเสธสินเชื่อทันที โดยผู้กู้ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ทั้งที่ในความรู้สึกของตน เงินเข้าทุกเดือนอยู่แล้ว การแก้ไขเริ่มต้น จากการปรับวิธีการรับรายได้ให้เป็นแบบที่ตรวจสอบได้ในระบบธนาคาร เช่น ถ้ารับเงินจากลูกค้าขอให้โอนผ่านแอป หรือช่องทางที่แสดงชื่อผู้โอนชัดเจน เช่น พร้อมเพย์ หรือโอนจากบัญชีธนาคารโดยตรง และควรให้แต่ละรายการเงินเข้า แสดงชัดเจนว่ามาจากแหล่งไหน หากเป็นการขายของออนไลน์ ควรระบุอ้างอิงคำสั่งซื้อ หรือแนบสลิปไว้เสมอ เพื่อใช้ประกอบการยื่นกู้ หรืออย่างน้อย ควรเปิดบัญชีใหม่เฉพาะสำหรับรับรายได้ เพื่อให้รายการเงินเข้าเป็นระบบชัดเจน และไม่มีรายการฝากเอง หรือโอนข้ามบัญชีตัวเองให้ปนเปกัน ตัวอย่าง เช่นผู้กู้ขายเสื้อผ้าออนไลน์ มีรายได้ประมาณ สี่หมื่น บาท ลูกค้าส่วนใหญ่จ่ายเงิน โดยโอนเข้าบัญชีผ่านตู้เงินฝาก หรือฝากเงินสดเข้ามาโดยตรง ไม่มีการใส่ชื่อ หรือรายละเอียดอะไรเลย โอนเข้าเป็นยอดกลมๆ วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท แต่เมื่อธนาคารดึง statement มาวิเคราะห์ พบว่าไม่มีชื่อผู้โอน ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน และไม่มีรายการเดินบัญชี ที่สื่อถึงการทำธุรกิจ หรือได้รับเงินค่าจ้างที่ชัดเจน ธนาคารจึงไม่สามารถใช้ข้อมูลนี้มาคำนวณเป็นรายได้ได้ ส่งผลให้วงเงินกู้เหลือน้อย หรืออาจถูกปฏิเสธสินเชื่อทันที แม้ว่าผู้กู้จะสามารถหาเงินจ่ายค่างวดได้จริงก็ตาม จากทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าแม้เงินจะเข้าบัญชีจริง แต่หากไม่มีรายการระบุชื่อผู้โอน ไม่มีแหล่งเงินที่มาชัดเจน ธนาคารจะไม่นับเป็นรายได้ในการพิจารณาสินเชื่อ เพราะเสี่ยงต่อการตีความว่าเป็นเงินหมุน หรือเป็นเงินที่ไม่แน่นอน การเปลี่ยนพฤติกรรมให้รับรายได้ผ่านช่องทาง ที่แสดงชื่อผู้โอนอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงจัดบัญชี แยกธุรกรรมอย่างเป็นระบบ คือวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนเงินเข้าแต่ไม่มีรายการ ให้กลายเป็นรายได้ที่น่าเชื่อถือ และช่วยเพิ่มโอกาสกู้บ้านผ่านได้จริง ในระบบธนาคารที่เน้นความโปร่งใส และมีหลักฐานยืนยันทุกขั้นตอนอย่างชัดเจนที่สุด สิบแปด ธนาคารไม่เข้าใจอาชีพ ธนาคารไม่เข้าใจอาชีพ คือกรณีที่ผู้กู้ประกอบอาชีพที่อยู่นอกเหนือจากงานประจำ หรืออาชีพที่มีรูปแบบชัดเจนในระบบ เช่น พนักงานบริษัท ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือกลุ่มที่มีเงินเดือนประจำ และสลิปเงินเดือน ออกโดยองค์กรที่เชื่อถือได้ เมื่ออาชีพของผู้กู้ไม่อยู่ในกรอบมาตรฐานที่ธนาคารคุ้นเคย ธนาคารจะไม่รู้ว่าจะประเมินรายได้ความมั่นคง หรือความสามารถในการชำระหนี้อย่างไร จึงไม่กล้าเสี่ยงในการปล่อยสินเชื่อ แม้ว่าผู้กู้จะมีรายได้จริงและเพียงพอก็ตาม ปัญหานี้จึงเกิดขึ้นบ่อยกับผู้ที่ทำงานอิสระ เช่น ค้าขายออนไลน์ อินฟลูเอนเซอร์ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ นักดนตรีอิสระ ช่างภาพ นักวางแผนการเงิน เจ้าของกิจการขนาดเล็ก หรือผู้ประกอบการอาชีพเฉพาะทาง ที่ไม่มีระบบเอกสารรายได้ที่เข้าใจง่ายในมุมมองของเจ้าหน้าที่สินเชื่อ ระบบของธนาคารมีแนวทางการประเมินความเสี่ยง โดยใช้ข้อมูลในอดีต เช่น ความสม่ำเสมอของรายได้ที่ปรากฏในบัญชีธนาคาร เอกสารภาษี เอกสารรับรองรายได้ หรือประวัติการผ่อนชำระหนี้ของอาชีพนั้นๆ ยิ่งอาชีพชัด เอกสารชัด โอกาสอนุมัติก็สูง แต่หากอาชีพนั้นอยู่ในกลุ่มที่ธนาคารไม่สามารถประเมินได้ว่าเงินเข้ามาอย่างไร มั่นคงแค่ไหน จะอยู่ต่อเนื่องหรือเปล่า เช่น ขายอาหารตามตลาดนัด รับจ้างเป็นแรงงาน ไม่มีนายจ้างประจำ ไม่มีสลิป ไม่มีเอกสารทางภาษี ธนาคารจะถือว่าไม่เข้าใจรูปแบบอาชีพนั้น และจะประเมินแบบลดน้ำหนักความเชื่อถือทันที แม้เงินจะเข้าบัญชีจริงก็ตาม ที่ปัญหานี้เกิดขึ้นบ่อย เพราะผู้กู้เข้าใจว่าตราบใดที่ตนมีรายได้ก็สามารถกู้ได้เหมือนคนทั่วไป แต่ในระบบสินเชื่อ รายได้ที่ไม่มีหลักฐาน หรือไม่มีวิธีอธิบายให้เข้าใจในเชิงระบบ คือสิ่งที่ธนาคารกลัวมากที่สุด เพราะไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าเดือนหน้าหรือปีหน้า ผู้กู้จะยังมีรายได้แบบเดิมอยู่หรือไม่ ความไม่เข้าใจในอาชีพนั้น จึงกลายเป็นความเสี่ยงที่ธนาคารเลือกจะไม่รับไว้ ดีกว่าต้องมาแบกรับภาระหนี้เสียในอนาคต และเมื่อเจ้าหน้าที่สินเชื่อไม่รู้จักอาชีพของผู้กู้ ก็จะไม่สามารถนำไปวิเคราะห์ หรือส่งอนุมัติขั้นต้น ขั้นถัดไปได้อย่างมั่นใจ แม้ผู้กู้จะพยายามอธิบายอย่างชัดเจนแล้วก็ตาม การแก้ไขปัญหานี้เริ่มจากการเปลี่ยนวิธีอธิบายอาชีพให้เข้าใจง่ายในมุมของธนาคาร ไม่ใช่แค่พูดว่าทำอะไร แต่ต้องมีหลักฐานแสดงให้เห็น เช่น ถ้าขายของออนไลน์ต้องมีภาพเพจ มีบิลขาย มีรายการโอนเงินจากลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นช่างภาพหรือกราฟิกดีไซน์ควรมีสัญญาจ้าง มีใบเสร็จ มีใบเสนอราคา หรืออย่างน้อยมีรายงานการเดินบัญชี ที่แสดงยอดเงินเข้าออกสม่ำเสมอ และอ้างอิงลูกค้าได้ บางอาชีพที่ไม่มีโครงสร้างชัดเจน ควรยื่นภาษีบุคคลธรรมดา ประเภทภงดเก้าสิบเอ็ด หรือภงดเก้าสิบสี่ อย่างน้อยปีละครั้ง เพื่อให้ธนาคารเห็นว่ารายได้นั้นเป็นทางการและยอมรับได้ในระบบ ในหลายกรณีธนาคารไม่ได้ปิดโอกาสที่มีอาชีพอิสระ แต่ต้องการเห็นหลักฐานที่พอจะวิเคราะห์ได้อย่างมีระบบ มากกว่าเจ้าหน้าที่ที่ต้องใช้ดุลยพินิจส่วนตัวทั้งหมด โดยเฉพาะอาชีพใหม่ๆ เช่น ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ เทรดเดอร์ หรือคนที่มีรายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ หากมีเอกสารประกอบ เช่น รายงานการโอนเงินจากแพลตฟอร์ม ยอดเงินเข้าในบัญชีอย่างต่อเนื่อง และหลักฐานการจดทะเบียนภาษี จะเพิ่มความน่าเชื่อถืออย่างมาก และช่วยให้ธนาคารเริ่มเข้าใจลักษณะอาชีพนั้นได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น ผู้กู้เป็นนักวางแผนการเงินอิสระ รับงานให้คำปรึกษากับลูกค้ารายเดือน มีรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แต่ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีหนังสือรับรอง ไม่มีระบบการออกใบเสร็จ และโอนเงินเข้าบัญชี ก็ไม่มีชื่อหรือคำอธิบายชัดเจน บางเดือนเงินเข้าแบบยอดเดียว บางเดือนแยกโอนจากลูกค้าหลายคน แต่ไม่ได้ระบุที่มาชัดเจน พอไปยื่นกู้ซื้อบ้าน ธนาคารไม่สามารถเข้าใจได้ว่าผู้กู้ทำอาชีพอะไร รายได้มาจากไหน และความต่อเนื่องจริงหรือไม่ สุดท้ายจึงถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าข้อมูลรายได้ไม่ชัดเจน และอาชีพไม่สามารถประเมินได้ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าธนาคารไม่เข้าใจอาชีพ คือปัญหาที่ไม่ได้เกิดจากรายได้ไม่พอ หรือเครดิตไม่ดี แต่เกิดจากการที่ผู้กู้ไม่สามารถจัดการเอกสาร และอธิบายอาชีพของตน ให้อยู่ในรูปแบบที่ธนาคารเข้าใจ และนำไปประเมินได้ การจัดระบบรายได้ให้มีความชัดเจน ใช้ช่องทางการโอนที่มีชื่อ ออกเอกสารรับรองรายได้ หรือจดทะเบียนภาษีให้ถูกต้อง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับอาชีพที่ไม่เป็นทางการ เพราะต่อให้มีรายได้จริงมากแค่ไหน ถ้าธนาคารไม่เข้าใจว่าเราทำอะไร ได้เงินจากไหน และจะได้ต่อไปอย่างไร ก็จะไม่มีทางกล้าให้สินเชื่อในระบบได้เลย แม้แต่บาทเดียว สิบเก้า กรอกผิด กรอกผิดคือการที่ผู้ยื่นขอสินเชื่อกรอกข้อมูลในเอกสารสำคัญไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เช่น กรอกตัวเลขรายได้สูงกว่าความจริง กรอกอาชีพคลาดเคลื่อน กรอกข้อมูลผู้กู้ร่วมผิด หรือกรอกหมายเลขบัตรประชาชน วันเกิด หรือที่อยู่ผิดพลาด โดยไม่ตรวจสอบให้ละเอียดก่อนส่งเอกสารเข้าสู่ระบบของธนาคาร ความผิดพลาดเหล่านี้มักดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กในมุมมองของผู้กู้ แต่สำหรับธนาคารแล้ว คือความไม่สอดคล้องของข้อมูล ซึ่งสามารถสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือ ความรอบคอบ และความเสี่ยงของผู้กู้ได้ทันที ส่งผลให้เจ้าหน้าที่สินเชื่อพิจารณาว่าไม่สามารถเชื่อถือข้อมูลที่ผู้กู้ให้มาได้อย่างเต็มร้อย และอาจตัดสินใจปฏิเสธสินเชื่อทันที หรือส่งกลับมาให้แก้ไขซ้ำ ซึ่งในบางกรณี ถ้าแก้ไม่ทันตามรอบเวลา ธนาคารอาจยกเลิกการพิจารณาไปเลย สาเหตุที่กรอกผิดทำให้กู้ไม่ผ่าน เพราะธนาคารใช้ข้อมูลที่ผู้กู้กรอก เป็นข้อมูลอ้างอิงจุดแรกในการประเมินความสามารถทางการเงิน ความเสี่ยง และออกเอกสารภายในระบบ หากข้อมูลชุดนี้ผิดพลาด และถูกใช้ประกอบกับเอกสารอื่น เช่นสลิปเงินเดือน statement หรือรายงานเครดิตบูโรแล้วไม่ตรงกัน จะถูกธนาคารตีความว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือผู้กู้ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน ซึ่งธนาคารจะถือว่าเป็นความเสี่ยงในการปล่อยสินเชื่อทันที โดยเฉพาะเมื่อความผิดพลาดนั้นกระทบต่อการวิเคราะห์รายได้ เช่น กรอกเงินเดือนมากกว่าความจริง หรือกรอกอาชีพที่ไม่ตรงกับแหล่งรายได้จริง ทำให้วงเงินกู้ที่คำนวณไว้เบื้องต้นคลาดเคลื่อน และเจ้าหน้าที่สินเชื่อไม่สามารถใช้ข้อมูลดังกล่าวได้ การกรอกผิดยังทำให้กระบวนการอนุมัติล่าช้า เพราะทุกครั้งที่พบข้อมูลไม่ตรงกัน เจ้าหน้าที่จะต้องขอตรวจสอบใหม่ทั้งหมด หรือส่งเรื่องกลับมาให้ผู้กู้แก้ไข ซึ่งอาจต้องยื่นเอกสารรอบใหม่ หรืออธิบายเหตุผลประกอบ หากความผิดพลาดนั้นเกี่ยวข้องกับเอกสารทางกฎหมาย เช่น ชื่อผู้กู้ไม่ตรงกับสำเนาบัตรประชาชน หรือกรอกผู้กู้ร่วมผิด ชื่อผิด เลขบัตรผิด ระบบของธนาคารจะไม่สามารถดำเนินการต่อได้เลย ต้องยกเลิกแบบคำขอและกรอกใหม่ทั้งหมด ซึ่งบางกรณีอาจทำให้หลุดรอบโปรโมชั่นสินเชื่อ หรือเสียโอกาสซื้อบ้านที่จองไว้ได้ หากเวลายืดเยื้อเกินไป ปัญหานี้พบกันบ่อย ผู้กู้ที่กรอกข้อมูลเองผ่านช่องทางออนไลน์ หรือเอกสารให้เซลล์ หรือเจ้าหน้าที่กรอกแทน โดยไม่ได้ตรวจสอบรวมถึงกรณีที่ใช้แบบฟอร์มจากหลายธนาคาร แล้วกรอกไม่เหมือนกันในแต่ละที่ จะทำให้เอกสารที่แนบตามมาขัดแย้งกันไปหมด เช่น รายได้ระบุไว้ สี่หมื่นห้าพัน บาท ในฟอร์มของธนาคาร A แต่ใน statement เงินเข้าเฉลี่ย สามหมื่นห้าพัน บาท หรือในเอกสารรับรองเงินเดือน ระบุเพียง สามหมื่น บาท เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นข้อมูลไม่ตรงกัน ธนาคารจะเลือกใช้ตัวเลขต่ำที่สุดในการคำนวณ หรือหากข้อมูลต่างแตกต่างเกินไป ก็อาจตีว่าไม่น่าเชื่อถือ และไม่อาจพิจารณาได้ การแก้ไขปัญหาเริ่มต้นจากการใส่ใจในรายละเอียดของแบบฟอร์มสินเชื่อ ตรวจสอบข้อมูลก่อนส่งทุกครั้ง ว่าชื่อนามสกุลสะกดตรงกับบัตรประชาชน วันเกิดถูกต้อง รายได้ที่กรอกต้องตรงกับหลักฐาน เช่น หนังสือรับรองเงินเดือน หรือรายการเดินบัญชี ยิ่งถ้าเป็นผู้มีรายได้ไม่ประจำ ต้องใช้ความระมัดระวังในการกรอก เช่น เวลาทำงาน อาชีพ ลักษณะรายได้ และชื่อบริษัทลูกค้าให้สอดคล้องกับเอกสารประกอบ การใช้คำกลางๆ เช่น ฟรีแลนซ์ หรือธุรกิจส่วนตัว โดยไม่มีคำอธิบายประกอบ ก็อาจทำให้ธนาคารไม่เข้าใจ แล้วตีความว่าเป็นอาชีพที่วิเคราะห์ไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ผู้กู้มีรายได้จากธุรกิจออนไลน์ เดือนละประมาณ สี่หมื่น บาท แต่กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มสินเชื่อ เขียนรายได้ หกหมื่น บาท เพราะรวมยอดที่ยังไม่ได้รับเข้ามาด้วย เมื่อธนาคารดึง statement ย้อนหลัง หก เดือนมาวิเคราะห์ พบว่าเงินเข้าเฉลี่ยเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน บาท และไม่แน่ใจว่าเงินส่วนที่เหลืออยู่ตรงไหน ระบบจึงวิเคราะห์ว่าผู้กู้กรอกข้อมูลเกินจริง และลดความน่าเชื่อถือของทั้งชุดเอกสารลงทันที เมื่อข้อมูลอาชีพในฟอร์ม ระบุว่าเป็นนักการตลาด แต่ไม่มีหนังสือรับรองจากบริษัท และไม่มีประวัติเครดิตใดๆประกอบ ทำให้ธนาคารปฏิเสธสินเชื่อ โดยมองว่าข้อมูลทั้งหมดไม่สอดคล้อง และไม่สามารถใช้วิเคราะห์ได้อย่างน่าเชื่อถือ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ากรอกผิดไม่ใช่แค่เรื่องของการสะกดชื่อผิด หรือพิมพ์ตัวเลขพลาด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ ที่ทำให้ข้อมูลทั้งหมดในระบบของธนาคาร ขาดความน่าเชื่อถือทันที การกรอกแบบฟอร์มสินเชื่อ จึงต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบ และต้องยืนยันว่าทุกข้อมูลมีเอกสารสนับสนุนชัดเจนแนบไว้ เพราะหากข้อมูลพื้นฐานไม่ถูกต้องตั้งแต่ต้นทาง ธนาคารจะไม่มีทางพิจารณาต่อ ให้ครบทุกขั้นตอนได้เลย และอาจตัดสินใจปฏิเสธสินเชื่อทันที โดยไม่แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับผู้กู้นับไม่ถ้วนในทุกเดือนทั่วประเทศ โดยไม่รู้ตัวเลยว่าแค่กรอกผิดก็ทำให้กู้ไม่ผ่านได้ทันที ตั้งแต่ต้นทางแล้วจริงๆ ยี่สิบ ข้อมูลขัดแย้ง ข้อมูลขัดแย้งคือสถานการณ์ที่ข้อมูลจากเอกสารต่างๆ ที่ใช้ประกอบการขอสินเชื่อ ระบุรายละเอียดไม่ตรงกัน ทั้งในด้านรายได้ อาชีพ เงินเดือน แหล่งที่มาของรายได้ และระยะเวลาทำงาน แม้แต่ข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ หรือหมายเลขบัตรประชาชน ซึ่งเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้วไม่สอดคล้องกัน จนทำให้ธนาคารไม่สามารถวิเคราะห์ภาพรวมของผู้ขอกู้ได้อย่างชัดเจนว่าข้อมูลใดถูกต้อง และข้อมูลใดควรใช้เป็นหลักในการประเมิน และหากความขัดแย้งเกิดขึ้นกับข้อมูลที่เป็นหัวใจในการอนุมัติสินเชื่อ เช่น รายได้หรือสถานะทางอาชีพ ก็จะกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่จะทำให้ธนาคารไม่อนุมัติสินเชื่อในที่สุด สาเหตุที่ข้อมูลขัดแย้งเป็นปัญหาใหญ่ เพราะธนาคารอาศัยความถูกต้องของข้อมูล เป็นพื้นฐานในการประเมินความสามารถในการชำระหนี้ หากข้อมูลแต่ละชุดไม่เชื่อมโยงกัน เช่น แบบฟอร์ม ขอกู้เขียนว่ามีรายได้ สี่หมื่น บาท แต่ในหนังสือรับรองเงินเดือนระบุ สามหมื่นสองพัน บาท ในขณะที่รายการเดินบัญชี ยอดเงินเข้าเฉลี่ยเพียง สองหมื่นแปดพัน บาท เท่ากับว่ามีตัวเลขรายได้สามค่า ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่สินเชื่อไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าควรใช้ข้อมูลชุดใด และอาจมองว่าเป็นความพยายามปกปิด หรือขยายข้อมูลเกินจริง ซึ่งลดความน่าเชื่อถือของผู้ขอกู้ในทันที นอกจากนี้ข้อมูลขัดแย้งยังเกิดขึ้นได้ในกรณีที่มีการใช้บัญชีรับเงินหลายบัญชีหรือมีเอกสารจากหลายแหล่งที่ระบุลักษณะอาชีพไม่เหมือนกันเช่นเอกสารแนบระบุว่าเป็นฟรีแลนซ์รับงานกราฟิกแต่ในระบบ แต่ในแบบฟอร์มสินเชื่อเขียนว่าเป็นนักการตลาดประจำบริษัท และในทะเบียนพาณิชย์ที่แนบเพิ่มกลับระบุว่าเป็นผู้ประกอบการขายของออนไลน์ซึ่งทั้งสามตำแหน่ง อาจเป็นความจริงทั้งหมดแต่ในแง่ของความหลากหลายของอาชีพแต่ธนาคารจะไม่สามารถเข้าใจภาพรวมได้เลยว่าผู้กู้ทำอาชีพหลักอะไรมีรายได้จากไหนและวิเคราะห์เสถียรภาพรายได้จากช่องทางใดเพราะข้อมูลขัดแย้งกันทั้งหมดและไม่มีแนวทางอธิบายที่ชัดเจนการพลาดตรงนี้เกิดขึ้นบ่อยเพราะผู้กู้มักให้ข้อมูลแบบรวบยอดหรือคิดว่าไม่จำเป็นต้องกรอกทุกอย่างให้เป๊ะเพราะมองว่าธนาคารจะดูแค่ยอดรวมรายได้เท่านั้นแต่ในความจริงคือระบบของธนาคารจะตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลที่กรอกกับเอกสารแนบหากพบว่าขัดแย้งเช่นแจ้งรายได้ ห้าหมื่น บาทแต่ statement มีเงินเข้าแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทหรือแจ้งว่าไม่มีหนี้แต่เครดิตบูโรมีภาระผ่อนอยู่หลายบัญชีธนาคารจะมองว่าไม่สามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพิจารณาได้จึงปฏิเสธทันทีเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความไม่โปร่งใสของข้อมูลการแก้ไขข้อมูลขัดแย้งต้องเริ่มจากการทบทวนข้อมูลทั้งหมดก่อนยื่นกู้โดยตั้งต้นจากการรวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วนเช่นตรวจสอบยอดเงินเดือนจริงจากหนังสือรับรองเงินเดือน ยอดโอนจริงจาก statement รายได้สุทธิจากแบบเสียภาษีและเขียนข้อมูลในแบบฟอร์มขอกู้ให้สอดคล้องกับหลักฐานที่แนบทั้งหมดหากมีรายได้หลายช่องทางควรอธิบายให้ชัดในแบบหรือในแบบฟอร์มว่าเป็นรายได้หลักรายได้เสริมหรือรายได้จากช่องทางอื่นพร้อมระบุให้ตรงกับบัญชีที่มีเงินเดือนเข้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่สินเชื่อสามารถวิเคราะห์ตามโครงสร้างรายได้จริงได้อย่างชัดเจนหากพบข้อมูลขัดแย้งหลังจากยื่นเอกสารไปแล้วต้องรีบทำจดหมายชี้แจงอธิบายเหตุผลเช่นรายได้บางส่วนรับเป็นเงินสดก่อนหน้าแต่เริ่มเปลี่ยนมาโอนเข้าบัญชีในช่วงสามเดือนล่าสุดหรือมีรายได้จากหลายแหล่งที่ยังไม่ได้รวมไว้ในหนังสือรับรองรายได้และแนบเอกสารประกอบเพิ่มเติมเช่นบิลขายใบเสร็จหรือรายการเดินบัญชีอื่นที่อธิบายรายได้ให้เข้าใจได้ชัดเจนขึ้นตัวอย่างเช่นผู้กู้ระบุรายได้ในแบบฟอร์มขอสินเชื่อที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทพร้อมแนบหนังสือรับรองเงินเดือนที่ระบุรายได้ สี่หมื่น บาทแต่ใน statement เงินเข้าเฉลี่ยต่อเดือนเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นและยังมีบัญชีอีกหนึ่งบัญชีที่มีเงินเข้าอีกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและไม่ได้แจ้งไว้ในเอกสารรวมถึงในเครดิตบูโรมีหนี้ค้างผ่อนมือถือที่เจ้าตัวไม่ได้แจ้งว่าเป็นภาระของตนเองเมื่อตรวจพบทั้งหมดธนาคารประเมินว่าข้อมูลรายได้ไม่ตรงกันสถานะหนี้ไม่โปร่งใส และเอกสารไม่สามารถสรุปความสามารถในการชำระหนี้ได้ จึงตัดสินใจไม่อนุมัติสินเชื่อ แม้ผู้กู้จะมีรายได้เพียงพอ และสามารถผ่อนได้ตามความเป็นจริง ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าข้อมูลขัดแย้ง คืออุปสรรคที่มักไม่รู้ตัว แต่ทำให้กู้ไม่ผ่านได้ง่ายที่สุด เพราะทำลายความน่าเชื่อถือของข้อมูลตั้งแต่เริ่ม การเตรียมเอกสารต้องทำให้ข้อมูลสอดคล้องกัน ทั้งในแบบฟอร์มและหลักฐาน เพื่อให้ธนาคารสามารถวิเคราะห์ความสามารถของผู้กู้ได้อย่างมั่นใจ การกลั่นกรองข้อมูลก่อนส่ง จัดการรายได้ให้โปร่งใส ตรวจสอบ ยอดตัวเลขและสถานะหนี้ก่อนยื่นเอกสาร คือการป้องกันความผิดพลาดสำคัญ ที่จะทำให้คำขอสินเชื่อผ่านได้จริงในรอบแรก โดยไม่ต้องมาแก้ไขซ้ำให้เสียเวลาและเสียโอกาสในการซื้อบ้าน หรืออนาคตทางการเงินที่วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TouchMatching นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณแก้หนี้ได้จริง กู้ผ่านได้จริง และมีบ้านได้จริงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ